มัจจุราชสีน้ำผึ้ง บทที่ 70 เมื่อได้รับสัญญาจากบุตรชายจนเป็นที่พอใจแล้วคุณนายเปรมก็ออกมาจากห้องทิ้งบุตรชายอยู่ตามลำพังท่านเข้าใจดีทีเดียวในยามหมกมุ่นกลัดกลุ้มเช่นนี้เขาต้องการใช้ความคิดคนเดียวเงียบๆมากกว่าจะสนทนากับผู้ใดอย่างน้อยที่สุดเขาก็ต้องการระลึกถึงความรักความหลังซึ่งท่านเชื่อว่าเป็นความหลังที่ระคนอยู่ทั้งความหวานความเสียใจและความเสียดาย แม้จะเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะละทิ้งบ้านอันเต็มไปด้วยความหลังนี้ไปเพื่อให้เวลาและสถานที่แปลกๆใหม่ๆได้กลบความอาลัยเสียให้สิ้นเขาก็ยังไม่วายจะเสียเวลาให้แก่การนั่งนึกทบทวนถึงมันเย็นวันนั้นเองคุณนายเปรมก็ได้ทำตนเป็นแขกของเรือนไทยพูนทวีและรจนาไฉนเพิ่งเสร็จจากอาหารมื้อเย็นใหม่ๆกำลังนั่งสนทนากันอยู่บนยกพื้นหน้าห้องพูนทวีแลลอดลงมาเห็นท่านกำลังลงจากท้ายรถจักรยานซึ่งประยงเป็นคนถีบก็น่าตื่นบอกหญิงสาวว่าคุณแม่คุณปัดมาแน่หญิงสาวหันขวับไปดูตามสายตาของเขาฉับพลันนั้นเองใบหน้าของเธอก็แดงระเรื่อขึ้นมาพูนทวีลุกขึ้นยืนทันที เป็นครั้งแรกที่ท่านมาที่นี่นับตั้งแต่คุณมาอยู่คงไม่ใช่เรื่องอื่นมากไปกว่ามาไกล่เกลี่ยงอนง้อแทนลูกชายผมขอเตือนเป็นครั้งสุดท้ายว่าจงพยายามทำสิ่งที่ตรงกับใจคุณให้มากที่สุดอย่าเล่นตัวอีกเพราะบางทีลูกชายของท่านอาจจะสิ้นความพยายามจนต้องให้แม่มาแทนก็ได้ทำให้ผู้ใหญ่มาง้องอนมากนักออกไม่สู้เหมาะนะคุณ กล่าวจบพูนทวีก็ออกจากที่นั่นเขาลงไปต้อนรับแขกที่เชิงบันไดทำความเคารพและเชื้อเชิญว่า ผมดีใจครับคุณแม่ที่มาถึงที่นี่เชิญขึ้นข้างบนเลยฮะคุณเพื่อนกำลังคอยต้อนรับคุณแม่อยู่ผมเองกำลังอยากเคี่ยนคุณเพื่อนเต็มทีดื้อเหลือกำลังยังไงยังไงคุณแม่กรุณาดุมากๆหน่อยนะฮะ ท่านยิ้มอย่างใจเย็น แล้วคุณล่ะจะไปไหนผมจะไปเยี่ยมคนงานเจ็บหลังบ้านนี่เองฮะเชิญคุณแม่ไปคุยกับคุณเพื่อนตามสบายเถอะฮะเดี๋ยวผมจะกลับมารับคุณแม่จวนเวลาที่ผมจะไปเหมือนกันคุณเพื่อนเธอไม่ยอมให้ผมอยู่ในบ้านนี้หลังจากตะวันตกดินแล้วฮะคุณแม่ พูนทวีพูดเสียงกลั้วหัวเราะและเดินก้าวยาวไปทางหลังเรือน ทันทีที่คุณนายเปรมก้าวพ้นประตูบันไดร่างหนึ่งก็ทรุดลงกราบเท้าท่าน เมื่อท่านก้มลงประคองให้ร่างนั้นยืนขึ้น พลางจับคางเล็กๆที่มีไฝดำประดับสั่นไปมาน้ำตาก็ร่วงลงมือท่านทำให้ท่านพลอยตื้นตันไปด้วย หนูเพื่อนสบายดีหรือจ๊ะแม่มาเยี่ยม ขอบคุณค่ะเพื่อนสบายดีหญิงสาวซับน้ำตาเห็นหน้าท่านผู้มีเมตตาอย่างยิ่งแล้วสะท้อนใจยิ่งนักนับแต่นี้เธอจะไม่ได้รับความเมตตาจากท่านอีกและก็น่าน้อยใจที่ท่านไม่ใยดีต่อการจากมาของเธอเสียเลย มานั่งนี่เถอะ แม่มีอะไรจะพูดกับหนูหน่อยจ้ะ รจนาไฉนปล่อยให้ท่านเป็นฝ่ายจูงไปนั่งตรงที่ที่เธอนั่งเมื่อกี้นี้ในใจตื่นเต้นลังเลอยู่ว่าถ้าท่านออกปากขอร้องให้เธอกลับบ้านเธอจะตอบอย่างไรดีหนอ เพื่อนจะไปหา ไม่ต้องจ้ะไม่ต้องอะไรทั้งนั้นแม่อิ่มมาแล้วทั้งข้าวทั้งน้ำอยากคุยอย่างเดียวท่านเหลียวมองรอบตัว แม่ บ้านเขาน่าสบายแม่ได้ข่าวว่าหนูอยู่อย่างเจ้าของเลยใช่ไหมจ๊ะ ค่ะ คุณนายถอนใจเป็นความกรุณาของพ่อเลี้ยงและเป็นบุญของหนูที่พบคนดีอย่างนี้แม่น่ะพ่อทราบว่าหนูมาอยู่ที่นี่ก็เบาใจเพราะเชื่อว่าเจ้าของบ้านเป็นคนดีหนูคงจะมีความสุขอย่างแน่นอนอย่างน้อยก็สุขกว่าอยู่กับแม่ที่บ้านโน้นหญิงสาวหน้าเจือน เพื่อนต้องขอประทานโทษด้วยค่ะที่มาโดยไม่บอกกล่าวให้คุณแม่ทราบเพื่อนมีเวลาน้อยเหลือเกินพอคิดว่าจะมาก็มาทีเดียว จ้ะจ้ะแม่เข้าใจไม่ถือโทษโกรธเคืองทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสวงหาสิ่งที่ตนพอใจและต้องการแม่เองก็ต้องขอให้หนูอย่าโกรธอย่าน้อยใจแม่ด้วยหนูต้องหนีมาอย่างนี้แม่อายจ้ะแม่อายว่าแม่ขอหนูมาแล้วแม่ไม่สามารถเลี้ยงหนูให้มีความสุขได้เมื่อหนูต้องหาของหนูเองแม่ก็ไม่กล้ามาตามไม่กล้ามาเยี่ยมกลัวถูกชี้หน้าว่าเห็นแก่ตัว โถเพื่อนไม่กล้าคิดไม่กล้าทำอย่างนั้นหรอกค่ะ หญิงสาวเสียงเครือน้ำตาคลอตา แต่วันนี้ต้องมากวนใจจ้ะไม่ใช่กวนใจเซ้าซี้ให้กลับบ้านอย่างที่ลูกชายของแม่กวนหรอกนะ ท่านพูดยิ้มยิ้มรายนั้นน่ะยอมแพ้แล้วเขาว่าเขาอยู่ในสภาพที่ต้องทนทรมานกันถึง3 คนเห็นดีว่าเขาก็เป็นลูกผู้ชายและเคยทำกรรมไว้กับหนูมากจึงอยากล้างบาปเสียที ล้างบาปหญิงสาวอ้าปากพูดโดยไม่มีเสียง จ้ะ แม่เองก็เห็นด้วยสงสารน่ะสงสารละลูกทั้งคนนี่นะแต่แม่ต้องการความยุติธรรมหนูไม่รักปัดหนูรักพ่อเลี้ยงอยากแต่งงานกับพ่อเลี้ยงแม่จะช่วยโกรธแทนช่วยรั้งไว้ให้ก็ไม่ถูกจริงไหมจ๊ะแม่ดีใจที่ลูกจะได้คนดีอย่างพ่อเลี้ยงมาเป็นผู้นำ รจนาไฉนใจหายวูบรู้สึกเหมือนตกลงมาจากที่สูงวาบหวิวประหนึ่งจะออกจากร่าง แต่พ่อปัดก็เท่ากับเสียชีวิตไปอีกครั้งหนึ่งเพราะเขารักหนูมาก ท่านน่าเศร้าเขาอยู่ไม่ได้กำหนดจะไปเชียงรายพรุ่งนี้6 โมงเช้าจ้ะไปรถจิ๊บนั่นแหละทำท่าว่าจะไปนานคงนานมากแน่ละถ้าไม่ลืมเรื่องเก่าๆแม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะกลับมาแต่จะห้ามเขาได้อย่างไรล่ะคนไม่มีมิ่งขวัญเสียแล้วนี่หน่วงเหนียวก็เท่ากับทรมานลูกต้องปล่อยให้ไปตามเวร คุณนายเปรมยกมือขึ้นซับน้ำตา แม่ไม่ขอให้หนูช่วยหรอกพ่อปัดสร้างกรรมไว้กับหนูมากเหมือนกันเขาเป็นลูกผู้ชายส่วนหนูแม่ก็รักเหมือนลูกแท้ๆ แม่ยินดีจะให้เขารับกรรมของเขามากกว่าจะดึงหนูมาทรมาน นี่แน่จ้ะ ท่านส่งซองจดหมายและหีบเครื่องเพชรให้ ในซองนี้คือหนังสือหย่า2 ฉบับหนูเซ็นแล้วส่งกลับไปไว้ที่แม่ฉบับหนึ่งนะจ๊ะ รจนาไฉนหน้าเสียความผิดหวังทำให้พูดไม่ออกเลยจนคำเดียว ส่วนเครื่องเพชรนี่ปัดเขาสั่งมาบอกหนูว่าเขาจะไม่มีภรรยาอีกจึงไม่มีผู้หญิงที่เขาจะแทนหนูแม่ก็เลยเต็มใจยกให้หนูเสียเพราะเป็นอันหมดหวังที่จะมีลูกมีหลานสืบสกุลรับช่วงของรักของแม่เสียแล้วทรัพย์สมบัติใดๆก็หมดราคาสำหรับแม่ถ้าหากว่าปัดเขาไม่กลับมาที่นี่อีกแม่ก็จะโกนผมเข้าวัดเห็นจะเป็นสุขกว่าอย่างอื่นหนูรับไว้เป็นเครื่องระลึกถึงความผิดพลาดของแม่นะจ๊ะ หญิงสาวก้มลงกราบกับตักของท่านอีกครั้งหนึ่งแทนคำว่าขอบพระคุณซึ่งออกจะไม่ตรงกับความจริงในใจเธอนักเวลานี้เธอไม่นึกอยากได้ไม่นึกชมชื่นกับอาภรณ์มีค่าชุดนี้เลยแม้แต่น้อยจะกล่าวว่ารู้สึกเต็มตื้นซาบซึ้งในความรักอันบริสุทธิ์ของคุณนายเปรมมีต่อเธอนั่นแหละถูกต้องกว่าความรักอันผ่องแผ้วใสสะอาดอย่างนี้สิที่รจนาไฉนโหยหามานานนับตั้งแต่นาทีแรกที่รู้ความจริงเรื่องกำเนิดของเธอและการที่สร้อยถนิมพิมพาภรณ์เหล่านี้ตกมาเป็นของเธอก็เพราะปัดจะไม่มีภรรยาอีกมันทำให้เธอวาบวิวและสำนึกผิดต่อการพกเอาความเจ็บแค้นทิฏฐิมานะไว้จนกระทั่งกลายเป็นต้นเหตุให้ผู้สืบสกุลอันเข้มแข็งสกุลหนึ่งหมดกำลังใจเขากำลังจะทอนความก้าวหน้าแห่งสกุลของเขาลงเพียงนี้เธอทำให้คุณนายเปรมผู้มีแต่ความรักความปราณีต่อเธอพลอยหมดความสุขความหวังในยามชราไปด้วยหญิงสาวเสียใจและสุดที่จะละล้าละลังพอท่านลูบผมของเธอเบาๆรจนาไฉนก็ผวาเข้ากอดท่านไว้คร่ำครวญว่า คุณแม่คะคุณแม่โกรธหรือเปล่าคะ เปล่าดอกลูกท่านโอบร่างเธอไว้ด้วยมือข้างหนึ่งส่วนอีกข้างหนึ่งลูบคลำไปทั่วใบหน้าของหญิงสาวราวกับจะถ่ายทอดความรู้สึกอันละเอียดลึกซึ้งลงสู่จิตใจของผู้อ่อนวัยกว่าโดยผ่านสัมผัสจากท่าน ปากก็กระซิบริมหูอย่างอ่อนโยนว่า หนูเพื่อนไม่ใช่คนก่อนี่จ๊ะหนูเพียงแต่ดิ้นรนแสวงหาความรักความสุขที่หนูต้องการเท่านั้นนี่แม่เข้าใจดีหนูมีสิทธิ์ที่จะทำได้ขอให้แม่ได้แสดงความยินดีเป็นคนแรกนะจ๊ะพันธะต่างๆระหว่างหนูกับครอบครัวของแม่กำลังจะสิ้นสุดแล้วขอให้หนูลืมฝันร้ายที่ผ่านมาเสียให้หมด เตรียมตัวเตรียมใจเป็นแม่บ้านที่ดีของพ่อเลี้ยงพูนทวีต่อไป พรุ่งนี้6 โมงเช้าหนูก็จะกลายเป็นคนบริสุทธิ์สะอาดอีกครั้ง ทำไมคะ หญิงสาวฝืนใจถาม อ้าวก็6 โมงพรุ่งนี้ตาปัดเขาจะไปแล้วนี่จ๊ะ ต่อจากนั้นรจนาไฉนก็ไม่ยอมรับรู้สิ่งใดอีกจนกระทั่งคุณนายเปรมลาลับไปและพูนทวีขึ้นมาพบเธอนั่งงงอยู่ที่เดิมก้มลงมองซองจดหมายในมืออย่างเห็นมันเป็นของประหลาดส่วนหีบเครื่องเพชรนั้นกลับถูกทิ้งอย่างไม่ใยดีไว้บนโต๊ะนั่นเอง นั่นอะไรฮะคุณเพื่อน เขาถามอย่างสงสัย คุณแม่กลับไปแล้วค่ะ พูนทวีเลิกคิ้วย้ำว่าอะไรอยู่ในมือคุณ หนังสือหย่าค่ะ ตอบได้เท่านั้นหญิงสาวก็น้ำตาไหลพรากคุณแม่นำหนังสือหย่าจากคุณปัดให้ดิฉันและแสดงความยินดีที่ดิฉันจะแต่งงานใหม่ค่ะ พูนทวีงงเหมือนถูกทุบต่อเมื่อหญิงสาวคว้ากล่องสี่เหลี่ยมบนโต๊ะลุกหนีเข้าห้องไปแล้วคิ้วที่ขมวดยุ่งของเขาจึงคลายออกหัวเราะแค่นๆและขมขื่นออกมาคนเดียว ผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิงเขาคำรามเบาๆก่อนจะย่ำโครมโครมลงบันได ฝูงเป็ดกว่า100ตัวของเด็กชายตัวดำเป็นเนียงยังคงมุดน้ำในคูริมถนนเล่นอย่างเบิกบานไม่สนใจกับหญิงสาวสวยหน้าซีดๆที่ออกมายืนริมถนนเป็นเพื่อนมันมาแล้วครึ่งชั่วโมงครั้งแรกเด็กชายเจ้าของเป็ดเห็นหล่อนเดินบ้างวิ่งบ้างมาตามทุ่งนาตามลำพังคนเดียวตั้งแต่ขมุกขมัวจนสว่างพอที่จะเห็นหน้ากันชัดแกเข้ามายืนเบิ่งอยู่ใกล้ๆก็ได้รับยิ้มเสียวๆแทนคำทักทายเกิดมาไม่เคยมีใครยิ้มให้โดยเฉพาะคนแปลกหน้าสวยๆอย่างนี้แกเลยเลี่ยงไปนอนเขลงใต้ต้นไม้เตี้ยๆหรี่ตาลอบมองต่อไปเห็นคนสวยถอนใจบ่อยๆก้มลงมองที่ข้อมือบ้างที่เท้าบ้างท่าทางลังเลตื่นเต้นแล้วก็กอดอะไรสักอย่างหนึ่งในมือเข้ามากอดประทับไว้กับอกพอได้ยินเสียงรถแล่นมาตามถนนคนสวยก็วิ่งปรือออกมาริมถนนจนแกตกใจผุดลุกขึ้นนั่งด้วยการหวาดเสียวว่าจะเห็นรถคันนั้นทับร่างงามแหลกเหลวแต่เหตุการณ์น่ากลัวอย่างคิดก็ไม่เกิดขึ้นรถ 2-3 คันผ่านไปผู้หญิงคนนั้นถอยกลับมายืนกอดอกดูข้อมือต่อไปใหม่ท่าทางรอคอยอย่างกระวนกระวายจนเจ้าหนูพลอยอึดอัดใจแทนในที่สุดเจ้าหนูก็เห็นคนผวาวิ่งออกไปชะเง้อดูรถอีกคันหนึ่งคราวนี้พอรถแล่นเข้ามาพอเห็นหน้ากันชัดผู้หญิงคนนั้นก็ผวาออกไปขวางถนนไว้เด็กชายเบิกตากว้างแล้วหลับตาปีลงทันทีหวาดเสียวจนหัวใจจะหยุดเต้นแต่แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงร้องกรีดด้วยความตกใจหรือเจ็บปวดแสนสาหัสนอกจากเสียงเบรกดังเอียด คงตายคาที่ไม่ทันร้องเจ้าหนูนึกในใจค่อยเปิดเปลือกตาขึ้นข้างเดียวถ้าหวาดเสียวนักจะหลับตาเสียแล้ววิ่งหนีแต่ผิดคาดเจ้าหนูลืมตาอีกข้างโผล่ขึ้นมาทันทีรถยนต์คันนั้นแล่นฉิวผ่านแกไปบนถนน ไม่มีแม้แต่เลือดสักหยดเดียวคงนัดผู้ชายให้มารับพาหนีเจ้าหนูนึกแล้วถอนใจยิงฟันขาวภาวนาให้หนุ่มสาวหนีไปตลอดรอดฟังคิดอย่างมึนๆว่าถ้าเป็นเป็ดสาวของกูคิดหนีอย่างนี้กูจะจับลวกน้ำร้อนถอนขนเสียให้เกลี้ยง ทางฝ่ายคนสวยที่นัดผู้ชายให้มารับคนนั้นพอขึ้นนั่งข้างคนขับได้ก็ตั้งตัวตรงคางเชิดไม่พูดไม่จาไม่สนใจว่าจะถูกลอบมองเกือบจะทุก5 นาที ทั้งคนมองคนถูกมองต่างหน้าแดงเรื่อด้วยกันทั้งคู่ฝ่ายชายทำท่าจะอ้าปากพูดหลายครั้งแต่แล้วก็ไม่พูดคงหมั่นชำเลืองรอฟังหญิงสาวอยู่นั่นเองหนักๆเข้าก็ขยับตัวเข้าใกล้จนถือพวงมาลัยด้วยมือข้างเดียวส่วนอีกข้างโอบวางบนพนักที่นั่งรอบหลังของหญิงสาวคุณเพื่อนตาวาวใจสถานด้วยความตื่นเต้นระคนลังเลหญิงสาวหันมาค้อนเดี๋ยวรถคว่ำหรอก ปัดเหลือบมองพวงมาลัยนิดหนึ่งแล้วหันกลับอย่างไม่ใยดี คุณเพื่อน เมนเหล้า คนสิ้นหวังไม่มีอะไรเป็นเพื่อนดีไปกว่าเหล้าเขาหน้าตึงขึ้นมาอีก บอกผมดีกว่าว่าคุณจะให้ผมส่งที่ไหนไม่ต้อง อย่ามายั่วให้ผมเป็นบ้าเขาดุคุณจะไปไหนไปฮันนีมูนกับสามีของฉัน เสียงสั้นห้วนและกระด้างแต่ความหมายของมันสะกดความรู้สึกทั้งปวงให้แน่นิ่งลงได้ครู่หนึ่งแต่แล้วความอ่อนหวานไพเราะก็ซาบซ่านไปทั่วทุกเส้นโลหิตความหวังและแสงสว่างเริ่มสาดกระจายเข้าไปปลุกปลอบหัวใจอันอ่อนระอาหม่นหมองให้กลับมีพลังขึ้นมาใหม่เรืองรองและเต็มปรีในชั่วพริบตาเท้าของปัดกดลงที่เบรกทันควันพอถอนเท้าออกก็อ้าแขนรวบร่างที่ขมำไปข้างหน้าเข้ามาไว้ในอ้อมอกรจนาไฉนเหลียวขวับในตาขุ่นเขียวหันมาจ้องอย่างจะกินเลือดกินเนื้อพอดีกับตาวาวโรดของปัดก้มลงมาผสานริมฝีปากอันนุ่มละไมยิ่งกว่ากลีบดอกไม้หวานกว่าน้ำผึ้งและหอมปานเทียนร่ำต่ำลงมาไฝดำอันตรึงตราต่ำลงมาอีกซอกคอขาวผุดผ่องเนื้อเกลี้ยงละเอียดจนอดไม่ได้ที่จะต้องไหลจมูกค้นหาเนื้อนิ่มกว่านั้นทรวงอกอันเป็นที่ซ่อนของหัวใจเขาเคล้าคลึงด้วยความปิติยินดีอันสูงสุดหัวใจดวงนี้ทีเดียวที่เขาเกือบจะเอาชนะไม่ได้เมื่อได้มาแล้วเขาขอรักให้สะสมเพื่อทดแทนมิ่งขวัญที่บินหนีไปชั่วขณะ รจนาไฉนกดเล็บลงบนท่อนขาของเขาอย่างไม่ตั้งใจเมื่อเขาผละไปสตาร์ทรถอย่างไม่รู้ไม่ชี้หน้าตาเฉยเธอก็กดหนักลงไปอีกคราวนี้เจตนาปัดหัวเราะหึหึรจนาไฉนระดมกำลังทั้งสิ้นลงไปอีกกระชากเสียงสั่นๆถามว่าหัวเราะอะไร เขาหันมาทำตาหยีใบหน้าอิ่มเอิบหัวเราะปลื้มใจฮะของหายแล้วมาได้คืนในนาทีสุดท้ายใครจะไม่ปลื้มใจ รจนาไฉนเมินหน้า ฉันเป็นของไม่มีราคาตรงกันข้ามเขาตอบอย่างรวดเร็วขวามือที่หยิกเจ็บมากุมไว้แน่นเป็นความกรุณายิ่งใหญ่ที่ปัดจะลืมไม่ได้เลยชั่วชีวิตความดีของคุณเพื่อนเป็นที่ประจักษ์ใจปัดมานานแล้วความบ้าสลายตัวไปหมดตั้งแต่คืนนั้นคืนที่รู้แก่ใจว่าคุณเพื่อนหวานไปหมดทั้งตัว แต่พอดีมีกรรมเรื่องอื่นมาก่อให้เราต้องโกรธกัน คุณเป็นลูกที่ดีเป็นพี่ที่วิเศษเป็นเพื่อนแท้ของเพื่อนและเป็นเมียที่หาอีกไม่เหมือนแล้วปัดขอถอนคำพูดทั้งสิ้นที่เคยประนามไว้ ขอให้ลืมเสีย เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะยอดรักปัดขอสัญญาว่าจะมอบชีวิตไว้ในกำมือของคุณทีเดียวพอใจไหม หญิงสาวสบตาเขาอ่อนโยนให้อภัยและซาบซึ้งเหนือกว่าวาจาใดๆแต่เธอยังทำท่างอนๆหลังจากถอนสายตากลับมาแล้วยังค่ะยังไม่พอใจคุณต้องสัญญาให้ดิฉันอีกข้อหนึ่ง ตกลงยอดรักว่ามาทีเดียวว่าคุณต้องการอะไรจากปัดอีก คุณต้องซื้อรองเท้าให้ดิฉันคู่หนึ่งเธอก้มลงหยิบรองเท้าโปร่งสานส้นเตี้ยขึ้นมาให้เขาดูทำหน้าตาเคร่งขรึมจริงจังขณะพูดว่าดูสิคะหูรองเท้าข้างขวาของดิฉันขาดพอดีข้าที่เดินเดินวิ่งวิ่งจากบ้านคุณพูนทวีมาถึงถนนใหญ่นี่ถ้าเป็นส้นสูงแล้วก็ส้นต้องหักแน่ๆ แล้วทั้งคู่ก็หัวเราะพร้อมกันอย่างชื่นบานถ้าเจ้าของร้านรองเท้าก็จะขายรองเท้าเขาโดยคิดราคาเป็นหัวใจคนผมจะแหวกออกซื้อให้คุณครึ่งหนึ่งส่วนอีกครึ่งหนึ่ง เก็บไว้หายใจ เปล่าเก็บไว้เช็ดรองเท้าให้คุณต่างหากยอดรักค่ำนี้เรานอนพักที่ตากนะพรุ่งนี้พักที่ลำปางมะรืนนี้เสียใจค่ะคืนนี้ฉันต้องไปให้ถึงเชียงใหม่ค่ะดิฉันนัดพ่อเลี้ยงไว้ให้ตามดิฉันไปที่นั่นคุณต้องไปส่งดิฉันที่สถานีรถไฟนะคะ รจนาไฉนเสียงหวานตกลงฮะแต่สำหรับตอนนี้ ถ้าหากมีรถสักคันหนึ่งแล่นตามไปคนขับคงจะนึกประหลาดใจที่เห็นรถจิ๊บวิลลี่คันหน้าแล่นแล่นหยุดหยุดไปเกือบตลอดทางจนเดาได้ว่าเจ้าของรถคันหน้าไม่ได้คำนึงถึงปลายทางเลยว่าจะใกล้ไกลแค่ไหน จบ บริบูรณ์